เรียนท่านที่เคารพและมิตรสหายทุกท่านครับ ผมพลตรีดร.อนุชาติ บุนนาค วันนี้เป็นวันศุกร์ที่ 26 กุมภาพันธ์ 2564 เวลาประมาณ 18:35 น.เป็นอนุกรมชุดใกล้เกลือกินด่าง การนำเสนออนุกรมชุดใกล้เกลือกินด่าง มีเจตนาเพื่อที่จะชี้ให้เห็นว่าพวกเราทุกคนนั้นมีข้อได้เปรียบและมีโอกาสที่ดีกว่าบุคคลอื่นๆอีกมากมายในโลกนี้ เพราะเราเกิดมาในแผ่นดินที่มีชื่อว่าประเทศไทย ไม่ใช่ความน้อยเนื้อต่ำใจ ควรจะต้องเป็นความภาคภูมิใจ จึงมีเจตนาจะนำเสนอถึงสิ่งดีๆที่พวกเรามีอยู่แล้ว เพียงแต่ว่าเราไม่รู้จักเพราะใกล้ตัวจนเกินไปและหลายๆด้านเราก็มีความเข้าใจผิด คิดว่าต่างชาตินั้นเขาดีกว่าประเทศชาติของเรา ทั้งนั้นที่สิ่งนั้นเป็นสิ่งที่ไม่ถูกต้อง เนื่องจากวันนี้เป็นวันมาฆบูชา เป็นวันสำคัญทางพุทธศาสนา จึงอยากจะนำเสนอในหัวข้อนี้ที่ว่าเรามีศาสนาที่ดี แต่กลับไปไหว้ผี เพราะเหตุที่ว่าคนไทยนั้นไม่รู้จักพุทธศาสนา ซึ่งได้แพร่กระจายเข้ามาจากต่างประเทศ มาสู่ดินแดนนี้ตั้งแต่ประมาณปีพุทธศักราช 1800 หรือประมาณหลายร้อยปีเกือบพันปีมาแล้ว คนไทยเรารู้จักได้ยินชื่อ และก็มีวัดวาอารามต่างๆเกิดขึ้นมากมายในประเทศของเราทุกแห่งหน แต่ความจริงนั้นคนไทยไม่รู้จักพุทธศาสนา เป็นส่วนใหญ่ มีเพียงคนจำนวนน้อยนิดเท่านั้นครับ ที่รู้จักพุทธศาสนา ดังนั้นเราจึงเห็นสิ่งต่างๆที่มันบิดเบี้ยวผิดเพี้ยนไป โดยที่ไม่รู้ว่าสิ่งนั้นเป็นสิ่งที่ผิด ก็ได้นำเสนอไปหลายเรื่องแล้ว เช่นกรณีของพระเจ้าโมโห ที่ออกมาท้าดีเบต พูดจาโผงผางอย่างโน้นอย่างนี้ อย่างอีตากรณีอีตาสมปองที่ไปออกรายการโทรทัศน์เป็นประจำ เมื่อ 2-3 วันนี้ท่านคงอ่านข่าว มีพระไปนั่งขายมะม่วงหรือขายอะไรก็ไม่ทราบ บอกว่าจะหาเงินมาจ่ายค่าไฟของวัด สิ่งเหล่านี้คนที่ไม่มีความรู้จริงๆเรื่องศาสนาจะไม่เข้าใจว่ามันเป็นความผิดอย่างไร เพราะเห็นชาวบ้านทั่วไปเขาก็ทำกัน อ้าวท่านหาเงินมาจ่ายค่าไฟของวัดก็ดีแล้วนี่นา คือถ้าหากท่านคิดว่าดีแล้วหรือไม่เข้าใจว่ามันผิดอย่างไรเนี่ยขอกรุณาได้ข้ามไปเลยนะครับอย่าฟังต่อเลยเพราะท่านจะมีความสับสนอลหม่านและจะโกรธแค้นมากในข้อความที่จะพูดต่อไปนี้ แต่ถ้าหากท่านพอจะนึกออกว่าพระไม่ควรที่จะมานั่งขายมะม่วง หรือไป ท้า ให้กราบหมาดีกว่ากราบพญานาค ท่านก็กรุณาฟังต่อไปก็จะได้เห็นตามผมว่า คนไทยจำนวนมากไม่เข้าใจเรื่องนี้ ในสมัยเมื่อประมาณสักปีกลายนี้ก็มีข่าวพระขายขนมปัง บอกว่าจะเอาเงิน ไปเลี้ยงเป็นอาหารปลาในวัด พวกบ้าๆบอๆพวกนี้แฝงเข้าไปมากมายในพุทธศาสนา หลวงพี่น้ำฝนท่านชอบรถยนต์ ท่านพระพยอมท่านชอบถุงกล้วยแขก สิ่งเหล่านี้คนที่ไม่รู้ ก็จะเข้าใจผิดคิดว่าเป็นการกระทำที่ถูกต้องซึ่งสิ่งนี้เป็นสิ่งที่น่ากลัวที่สุด สาเหตุมันก็มาจากการที่พวกเราไม่รู้จักพุทธศาสนา หลายคนยังเข้าใจผิดเลยว่าถ้าหากอยากจะทำบุญต้องไปที่วัด เหมือนกับมองพระเป็นตู้ไปรษณีย์ในการจะส่งบุญไปให้คนนั้นคนนี้ บิดามารดาเสียชีวิตไปแล้ว ท่านชอบขนมจีนน้ำยา ก็เอาขนมจีนน้ำยาไปถวายพระ คิดว่าท่านจะได้รับประทานบ้าง ก็มองพระกลายเป็นตู้ไปรษณีย์หรือเคอรี่นั่นเอง โดยที่ก็ไม่เข้าใจว่าบุญคืออะไรดังนั้นจึงคิดว่าการทำบุญคือการไปวัดเท่านั้น ซึ่ง มันเป็นการคิดที่ผิดอย่างยิ่ง สิ่งเหล่านี้จะเห็นได้เป็นข้อพิสูจน์ว่าพวกเราไม่รู้จักพุทธศาสนากันเลยเพราะว่าที่จริงแล้วมันก็ไม่ใช่เป็นสิ่งที่น่าแปลกใจเพราะพุทธศาสนานั้นเป็นศาสนาที่มีความยากมากๆในการที่จะศึกษาเข้าใจ ไม่ใช่ว่าสักแต่ว่า ท่องศีลห้าได้ก็รู้เรื่องศาสนา ใครถามว่าพุทธศาสนาสอนอะไรก็ตอบเป็นนกแก้วนกขุนทองว่าสอนทุกข์สมุทัยนิโรธมรรค ที่จริงนั่นก็ไม่ผิดแต่ทุกข์คืออะไรถ้าขยายต่อตอนนี้ก็ชักไปไม่เป็นละทุกข์ก็คือความไม่ชอบใจแล้วไม่ชอบใจมันเกิดจากอะไร ไม่ชอบใจก็เพราะว่าเจอสิ่งที่ไม่ดีและอะไรที่มันเรียกว่าสิ่งที่ไม่ดี ขุดไปไม่กี่คำถามหรอกครับก็จะรู้ว่าเขาจะจนเพราะว่าเขาไม่ทราบจริงๆว่า ทุกข์มันคืออะไร สุข ที่จริงแล้วมันก็คือความทุกข์ซ่อนรูปนั่นเองแต่พวกเราเกือบทั้งหมดไม่รู้เราจึงอวยพรกันว่าขอให้มีความสุข แต่ถ้าหากรู้แล้วผู้ที่เข้าใจ เรื่องทุกข์จริงๆก็จะไม่อวยพรอย่างนี้หรอก เขาอาจจะอวยพรว่า ขอให้มีปัญญา ขอให้พ้นอวิชชา ขอให้มองทุกอย่างตามความเป็นจริงซึ่งมันเป็นสิ่งที่ยากเย็นมากมายเราก็เลยไม่รู้จัก แล้วพระส่วนใหญ่เนี่ยก็ไม่ได้สั่งสอนเลย คำที่พระเทศก็กลายเป็นภาษาบาลีไปเสียอีก ฟังก็ไม่รู้เรื่อง ก็นั่งหลับมือพนมหลับตาพนมมือกันไป แล้วพอเสร็จพิธีก็จบกันไปเวลากรวดน้ำจะต้องเอามือไปจับ คนที่นั่งกรวดน้ำกลัวว่าบุญจะไม่มาถึงตนเอง ดังนั้นเวลาพิธีต่างๆที่มีการต่อสายสิญจน์กันเป็นสายเครือข่ายอินเทอร์เน็ตนั่นน่ะ เห็นแล้วก็น่าขบขัน เพราะเหตุที่ว่าญาติโยมเนี่ย ไปมองว่าบุญมันก็คือเหมือนกับไฟฟ้า มันต้องมีตัวนำสัญญาณ ดังนั้นสายสิญจน์จะต้องขึงกันเป็นตาตารางเลยแล้วก็ลงมาถึงทุกจุดทุกคนในพิธีนั้น คนไหนที่ไม่มีสายสิญจน์คนนั้นอดได้บุญ คิดกันผิดๆอย่างนี้ก็ต่อกันไประเนระนาดไปหมด ผมก็อยากเตือนว่าระวังบุญช็อตนะครับเพราะถ้าหากสายต่อไม่ดีหรือใช้สายสิญจน์ที่ไม่มีมอก.มันอาจจะขาดอาจจะช็อต อาจจะเกิดไฟวัดไฟไหม้วัดได้เพราะว่า ท่านมองบุญเป็นกระแสไฟฟ้าไง และท่านมีสะพานไฟหรือเปล่าก็ไม่รู้ safety cut ติดไว้หรือเปล่าเกิดบุญทะลักออกมามากเกินไป มันกระโชกขึ้นมาสายสิญจน์ท่านรับไม่ไหวเพราะว่าความต้านทานมัน สูงเกินไปมันอาจจะขาดก็ได้ ก็กระแนะกระแหนไปอย่างนั้นนะที่จริงเมื่อกี้ที่พูดนะผิดศีลข้อ4นะครับแต่ขอประทานโทษอดไม่ได้ จะขยายความว่าถ้าเห็นภาพวัดต่างๆที่ขึงสายสิญจน์ก็เป็นตาตารางเครือข่ายใยแมงมุมเนี่ยขอให้ท่านเข้าใจได้เลยว่าตลก ไร้สาระ บุญมันไม่ได้มาทางสายสิญจน์หรอกครับแล้วก็ต้นกำเนิดบุญก็ไม่ได้อยู่ที่องค์พระพุทธรูปข้างหน้าที่จะต้องต่อสายไปเชื่อมหรอก เราแล้วมันยังไงไม่บอกหรอกอยากรู้เหรอก็ไปค้นเอาเองสิเรื่องมันเยอะแยะจะตายเพียงแต่ว่าจุดประเด็นให้ท่านสนใจว่าเฮ้ยมันทำไมต้องทำอย่างนั้น ผมไปเดินหน้าบ้านทุกวันแหละถ้าวันไหนผมไม่ไปทำงานนะ ก็ออกไปเดินประมาณ5 กิโลเมตรจุดมุ่งหมายผมก็คือที่วัดศาลาแดง และแล้วก็กลับเพื่อเป็นการวัดระยะและให้มันมีมาตรฐานไงครับผมก็จะผ่านวัด ก็จะเห็นเขาจะมีอาหารมาขายหน้าวัดกันเต็มไปหมดไอ้เรื่องกฎหมายไม่ต้องพูดถึงนะประเทศไทยอ่ะ เขาก็เอา โต๊ะมาตั้งขายของแล้วก็ใส่บาตรพระกันตรงนั้นแหละแล้วพระก็ออกจากวัดข้ามสะพานมาก็จะได้รับบาตรแล้วล่ะเพราะว่า มีร้านค้าหลายสิบร้าน กีดขวางทางเดินไปหมดไอ้เราก็ไม่ว่าอะไรเพราะว่าไม่ได้เกี่ยวอะไรกับเรา ที่จริงแล้วเมื่อก่อนเนี่ยผมยังโง่อยู่นะผมก็ขี้รำคาญครับ เดินผ่านไปหน้าวัดเนี่ยผมก็ต้องหลบใช่ไหมเพราะว่า บาทวิถีเนี่ยมันโล่งๆตลอดนะเลียบคลองทวีวัฒนาแต่ว่ามาถึงว่าวัดศาลาแดงต้องหลบหลีกซิกแซกเพราะผู้คนเยอะ ผมก็เลยเปลี่ยนวิกฤตเป็นโอกาส นะดีแฮะถ้ามีคนเยอะยิ่งดี ฉันจะได้เดินซิกแซกบ้างเพื่อเป็นการเปลี่ยนบรรยากาศไงไม่งั้นเดินถนนโล่งๆมันเบื่อใช่ไหม ก็เราก็ไม่มีสิทธิ์จะไปว่าอะไรเขาไม่เกี่ยวอะไรกับเราถึงมันจะผิดกฎหมายขนาดเขตเขิดเขาไม่สนใจโรงพักก็อยู่ใกล้ๆนะครับแล้วเราจะไปยุ่งอะไรแล้วก็มองมันเป็น สิ่งที่ช่วยให้เราฝึก ตอนนี้ก็ไม่ได้โกรธไม่ได้รำคาญพอถึงจุดนั้นปุ๊บก็หลบหลีกเลี้ยวซ้ายเลี้ยวขวาเดินซิกแซก มองเป็นสนุกไปก็เท่านั้นเอง ตอนนี้พระก็ออกมาเสร็จแล้วชาวบ้านเขาก็ซื้อกับข้าวแถวนั้นเป็นถุงๆเขาก็ใส่บาตรใส่บาตรเสร็จก็มีบริการกรวดน้ำตรงนั้นแหละมีคูลเลอร์น้ำเรียบร้อยก็เห็นครอบครัวเขาเวลาพ่อเขาแม่เขากรวดน้ำเนี่ยลูกๆก็ต้องมาจับตัวคุณแม่คุณพ่อ ที่จริงแล้ว มันไม่จำเป็นหรอกถ้าหากเราทำบุญด้วยปัญญานะยังไงก็ได้ ยังไงก็ได้บุญแต่การที่เราใส่บาตรหรือตักบาตรที่ถูกต้องเรียกว่าตักบาตรเนี่ยมันมีอยู่สองอย่างคือกระทำด้วย อกุศลจิตก็ได้กระทำด้วยกุศลจิตก็ได้ทั้งนั้นที่พฤติกรรมเดียวกัน เดินไปซื้อกับข้าวสองถุงใส่บาตรถวายพระยกมือพนมเสร็จแล้วก็กรวดน้ำพระก็ให้ศีลให้พรไปตามแบบเพราะว่าชาวบ้านนี้หรือต้องการพร ที่จริงมันก็ไม่ถูกต้องแต่ท่านให้พรไปเพราะชาวบ้านต้องการก็ให้ไป แต่ที่บอกว่า มันทั้งได้ทั้งบุญและบาป มันอยู่ที่ว่า วิธีคิดและเจตนาซึ่งสิ่งนี้เราเรียกว่าเจตสิก ผมจะทยอยเล่าในรายการอื่นนะครับเพราะว่ามันเรื่องมันยาวมากแล้วก็ยากด้วย จะบอกว่าการตักบาตรเนี่ยถ้าหากตักบาตรด้วย กิเลสคือตักบาตรด้วยโลภะหมายถึงว่า ลงทุนซื้อกับข้าว2ถุง3ถุงแล้วก็ใส่บาตรและอธิษฐานยาวเลยนะ ขอให้ชาตินี้ร่ำรวยเป็นเศรษฐีมหาเศรษฐีได้เมียสวย พ่อตาก็ไม่อยู่แม่ยายก็โง่สมบัติมหาศาลนั่งอธิษฐานไปเรื่อย นั่นก็คือการใส่บาตรด้วยโลภะอยากจะได้สิ่งแลกเปลี่ยน ขอให้ไปวันนี้จะสอบแล้วใส่บาตรแล้วขอให้ไปสอบได้คะแนนดีๆนะขอให้ปัญญาโล่งโปร่งใสพวกนี้เป็นโลภะทั้งนั้นเลย ยิ่งทำ ยิ่งบาป เพราะมันเป็นโลภะมันไม่ใช่กุศลจิตมันเป็นอกุศลจิต แต่ตรงกันข้ามเราทำยังไงให้เป็นกุศลจิตทำได้ อยู่ที่ว่าเราใช้ปัญญาในการใส่บาตรการใส่บาตรเนี่ยเราใส่บาตรก็เพื่อต่ออายุพระศาสนาเราหวังจะให้ ตัวเราและสัตว์ทั้งหลายเนี่ยพ้นทุกข์เมื่อพ้นทุกข์เนี่ยก็มีคำสอน อยู่ประการเดียวหรือศาสนาเดียวที่สอนให้คนพ้นทุกข์ก็คือพุทธศาสนาศาสนาอื่นก็ไม่ได้สอน พราหมณ์ก็สอนให้ไปเป็น ได้ฌานเป็นพรหมหรือว่าศาสนาคริสตศาสนาก็ไม่ต้องทำอะไรมากหรอกรอพระเจ้ามาตัดสินเท่านั้นเองคริสต์มุสลิมก็เหมือนกัน ต่างกันไป ถูกผิดเราไม่เกี่ยวกับเขา ก็แล้วแต่ความเชื่อแต่สำหรับชาวพุทธเราก็เชื่อว่า เราต้องพ้นทุกข์พ้นทุกข์เนี่ยมันอยู่ที่ว่าการตัดกรรมมันเกิดจากกิเลสกรรมวิบากใช่ไหมล่ะ การใส่บาตรเพราะเราต้องการอย่างนี้เราใส่บาตรเพื่อเราตัด ความตระหนี่ถี่เหนียวด้วยแล้วเราต้องการส่งเสริมพุทธศาสนาเราเข้าใจว่าพุทธศาสนาเป็น หนทางเดียวเท่านั้นที่ทำให้สัตว์ทั้งหลายใน31ภูมิเนี่ยสามารถจะหลุดพ้นไปได้จากความทุกข์ความเดือดร้อน สิ่งนี้วิธีคิดอย่างนี้เรียกว่าการใส่บาตรด้วยปัญญา พฤติกรรมเดียวกันกับการใส่บาตรด้วยโลภะแต่ว่าการใส่บาตรด้วยปัญญานั้นก่อให้เกิดบุญมันกลายเป็น ทำให้จิตของเราเนี่ยกลายเป็นสิ่งที่เรียกว่ามหากุศลจิต ซึ่งก็มีหลายประเภทมหากุศลจิตเนี่ยแต่ละประเภทก็มีชื่อเรียกต่างกันไปผมจะเล่าในรายการอื่น แต่ถ้าหากเราใส่บาตรด้วยโลภะมันกลายเป็นอกุศลจิตซึ่งอกุศลจิตประเภทโลภะเนี่ยมีทั้งหมดต้อง8ประเภทด้วยกันก็ต้องแยกแยะไปอีกและแต่ละประเภทก็มีชื่อเรียกอีก พฤติกรรมเดียวกันก่อให้เกิดบุญก็ได้บาปก็ได้ สิ่งเหล่านี้คนไทยจำนวนมากมายไม่รู้เลย ก็คิดว่าใส่บาตรแล้วฉันต้องได้บุญเสมอ นี่เป็นตัวอย่างที่ท่านก็คงจะเห็นเป็นเรื่องใกล้ตัวว่าความเข้าใจผิดเราต่างๆเหล่านี้มีมากมายเพราะเราไม่รู้จักพุทธศาสนา สิ่งที่เราไม่รู้จักนั่นก็เป็นเรื่องที่ตำหนิอะไรไม่ได้เพราะว่าพุทธศาสนาไม่ใช่ศาสนาของคนไทยคนไทยเรานับถือผีมาตั้งแต่อดีตดึกดำบรรพ์เป็นร้อยปีพันปีแล้ว แต่พุทธศาสนาไม่ได้นับถือผี ท่านชี้ให้เห็นความจริงตามธรรมชาติซึ่งเราไม่ชอบเราชอบให้มีอะไรสักอย่างหนึ่งที่มาช่วยเราเราไปบนบานศาลกล่าวเสร็จแล้วก็ติดสินบนเจ้าเช่นเอาหัวหมูไปถวายบ้างเอาอะไรนู่นไอ้นี่ภาษาที่เรียกว่าบนไงครับอยากได้อะไรก็ไปบนคือหมายถึงว่าติดสินบน เทพยดาทั้งหลายให้มาช่วยเรา อยากได้ตำแหน่งต้องไปบน ถ้าผมได้ตำแหน่งแล้วน่าจะบวช3 เดือนเลยโอ้ดีใจมากเลยแล้วจะถวายหัวหมูบายศรีมีนางรำท่านก็เห็นใช่ไหมทุกวันที่สี่แยกเอราวัณที่ศาลท่านท้าวมหาพรหมก็จะมีการรำแก้บนเพราะเขาไปติดสินบนพระพรหมเขาคิดว่า ติดสินบนท่านและท่านจะ ช่วย ให้เราประสบความสำเร็จก็ทำ นี่แหละครับคือพื้นฐานคนไทยเราจึงไม่เข้าใจพุทธศาสนาเข้ามาเป็นกี่ร้อยปีเกือบพันปีแล้วเราก็ไม่รู้จักอยู่ดีแหละ เอ้า ไม่รู้จักแล้วจะสร้างวัดสร้างวาอะไรเยอะแยะไปหมดเป็นพันๆวัดหมื่นๆวัดนี่แหละ ก็นั่นสิครับวัดนี่สร้างขึ้นมาเพราะต้องการความแลกเปลี่ยนทั้งนั้นเลย วัดนี่ยิ่งสวยเท่าไหร่นะ วัดนั้นยิ่งกิเลสหนาเท่านั้นเพราะไปยึดติดว่าแหมวัดนี้สวยงามเหลือเกินวัดนี้ของฉัน วัดนี้ตระกูลฉันสร้างมา ตระกูลผมก็สร้างวัดเยอะแยะไปบรรพบุรุษผมสร้างไว้ แต่ท่าน สร้างเพราะท่านศรัทธาในพุทธศาสนา แล้วก็ไม่ได้ยึดถือว่าเป็นวัดเนี่ยวัดนี้ของฉันนะ บรรพบุรุษฉันสร้างนะทุกอย่างในวัดเป็นของฉันก็ไม่ใช่ เพียงแต่ว่าพระเพลอท่านรู้ประวัติท่านก็เกรงอกเกรงใจแทนที่จะว่า อะไรท่านอาจจะไม่ว่ากันเท่านั้นเองนะครับ ก็ต้องรู้ว่า เมื่อถวายให้กับพุทธศาสนาไปแล้วก็ไม่ใช่ของเราแล้ว เขาจะยังไงก็แล้วแต่เถอะมันเป็นไตรลักษณ์ทั้งนั้นเลยก็ต้องคิดอย่างนี้เอาตัวเข้าไปเป็นเจ้าของที่ชัดเจนที่สุดก็คือว่าบอกว่าพุทธศาสนาเป็นของคนไทยนี่เป็นศาสนาของฉันนี่เป็นศาสนาประจำชาติบ้าบอคอแตกไม่มีหรอกศาสนาประจำโชคประจำชาติอ่ะใครจะนับถืออะไรหรือไม่นับถืออะไรมันเรื่องของเขายุ่งอะไรด้วย สำคัญว่าตัวเราอ่ะรู้จักหรือเปล่าหรือตัวเรานับถืออะไรก็นับถือไปสิก็ไม่มีใครเขาว่าใช่ไหม ไอ้นี่บ้าขนาดยึดศาสนาเป็นของฉันแล้วยังไปว่าศาสนาอื่นแต่ศาสนานั้นเขาจะมาทำลายศาสนาของเราต้องยกพวกไปตีกับมันเอาบ้าหนักเข้าไปเลย ไอ้ความวิปลาสเหล่านี้ไงครับเพราะว่ามันไม่รู้จักพุทธศาสนาชาวพุทธจริงๆนะที่เขามีความรู้เนี่ยเขาไม่บ้าที่จะไปเขียนพุทธศาสนาอยู่ในรัฐธรรมนูญจะไปต่อต้านศาสนานู้นศาสนานี้เขาไม่สนใจเพราะเขานับถือพุทธเขารู้แล้วว่าทุกอย่างมันเป็นไตรลักษณ์เกิดขึ้นตั้งอยู่ดับไปเขาเพียงแต่ฝึกจิตของเขาเนี่ยให้เป็นมหากุศลจิต ให้นานที่สุดแล้วก็กีดกันไอ้อกุศลต่างๆเนี่ยเข้าไปเท่านั้นเองสิ่งเหล่านี้นะครับผมอยากจะเชิญชวนให้ท่านทั้งหลายเนี่ยหันมาศึกษาเถอะครับเพราะผมรู้ โดยปราศจากข้อสงสัยว่าคนไทยไม่รู้จักพุทธศาสนากันเลย น่าจะมีไม่เกิน5% เท่านั้นน่ะในหมู่คนไทยที่รู้จักพุทธศาสนาแม้แต่พระ ภิกษุ ถึงตอนนี้มีจำนวน 200,000 กว่ารูปนะที่บวชในพุทธศาสนาเนี่ยก็เชื่อว่าไม่เกิน 10% หรอกที่รู้จักพุทธศาสนา มิฉะนั้นเราคงไม่เห็นพระบ้าบ้าบอพระจัดรายการ YouTube พระเขียน Facebook พระนำเที่ยวพระจัด ทำคลิปภาพยนตร์ไปสัมภาษณ์คนนู้นคนนี้พระออกทีวีกับตากัญชัยพวกนี้ไม่ใช่พระเพราะว่ามีความรู้อะไรและเขาก็ไม่ใส่ใจพระวินัยเพราะที่เขาทำนั้นน่ะมันผิดพระวินัยไม่รู้กี่ข้อต่อกี่ข้อแม้แต่ศีลห้าเนี่ย ก็ยังผิดเลย มากมายทีเดียวที่เราพบกันอยู่โดยทั่วไปและเราเห็นเป็นเรื่องปกติไปเสียแล้วก็จะนำเรียนว่า นี่แหละครับคือสิ่งที่เรียกว่าใกล้เกลือกินด่าง มีของดีอยู่ในประเทศชาติบ้านเมืองของเราแต่ไม่ใส่ใจศึกษาเพราะว่าอวิชชาหลงไปเจอคนร้าย ไปปทุมธานีมันก็ชวนให้ไปซื้อสวรรค์ ไปที่นู่นที่นี่ก็อย่างนั้นอย่างนี้ เพราะเห็นนี้เองก็เลยอยากจะนำมา ชักชวนให้เริ่มศึกษาพุทธศาสนากันเถิด คนจำนวนมากแม้จะเคยบวชแล้วก็ไม่รู้จักพุทธศาสนา สิ่งนี้จึงเป็น หัวข้อที่สำคัญในอนุกรมชุดใกล้เกลือกินด่าง ผมพลตรีดร.อนุชาติ บุนนาคขอขอบคุณทุกท่านครับที่ได้กรุณาให้ความสนใจเนื่องในวันมาฆบูชา ซึ่งเป็นวันสำคัญทางพุทธศาสนา พระภิกษุสงฆ์ 1,250 รูปมาประชุมกันโดยไม่ได้นัดหมาย และล้วนต่างเป็นเอหิภิกขุอุปสัมปทาทั้งสิ้นและเป็นพระอรหันต์สิ่งเหล่านี้เป็นเรื่องอัศจรรย์ของคนทั่วไป แต่ชาวพุทธเห็นว่าเป็นเรื่องธรรมดา เพราะอะไร เพราะว่าพระอรหันต์นั้นท่านมีจิตที่จะเชื่อมโยงต่อกัน ท่านสามารถจะ สื่อกันได้ สร้างความเข้าใจกันได้ จึง จะเรียกว่ามาโดยไม่ได้รับหมายก็ไม่เชิง เพราะทุกคนเนี่ยทุกองค์เนี่ยทุกรูปเนี่ยนะมีความเข้าใจถึงกัน ถ้าไม่ต้องไปได้ฌานสูงได้ถึงขนาดโสดาบันสกิทาคามีหรอกครับ ถ้าเราทำสมถะสมาธิถึงจุดหนึ่งไม่ต้องสูงมากเนี่ยก็จะสัมผัสเรื่องนี้ พุทธศาสนาและฌานอภิญญาต่างๆนั้นน่ะมันเป็นสิ่งที่เป็นความจริงไอ้คนที่บอกว่าไม่เป็นความจริงเพราะมันไม่เคยฝึกปฏิบัติ ถ้าหากลองสักนิดหนึ่งฝึกไปหน่อยหนึ่ง ก็จะสัมผัสได้ด้วยตนเอง ไม่ใช่ปฏิเสธไปว่าอะไรที่ฉันไม่เห็นไม่มีอะไรที่ฉันทำไม่ได้ แสดงว่าเองโกหกมันไม่ใช่หรอกอย่างนั้นนะ ตราบใดที่เราไม่เคยขึ้นไปบนยอดดอยสุเทพ เราจะมาบอกว่าโอ้ขึ้นไปบนยอดดอยแล้วจะมองเมืองเชียงใหม่ได้ครบทั้งเมืองเนี่ยมันเป็นไปไม่ได้ก็เองขึ้นไปซะก่อนสิขึ้นไปตรงนั้นแล้วก็จะเห็นเองว่าพอถึงที่ดอยสุเทพนั้นน่ะ ตัวเมืองเชียงใหม่ สามารถมองเห็นได้ชัดเจนแล้วก็ครบด้วย เรายืนบนพื้นดินและคอยตะโกนว่าไม่ใช่ไม่จริงฉันไม่เชื่อหรอกนั่นนี่ไงฉันมองไปแค่500 เมตรก็ติดต้นไม้แล้วเองจะบอกมองเห็นทั้งเมืองเชียงใหม่ได้ยังไง ก็เองไม่ลองเองก็ไม่รู้ไม่รู้แล้วอย่าเจอ มาคัดค้านฝึกเสียก่อนทุกคนเนี่ยสามารถจะพบได้ด้วยตนเองถ้าปฏิบัติตามแนวทางที่ท่านกำหนดไว้ ผมพลตรีดร.อนุชาติ บุนนาคขอจบการนำเสนอ ในครั้งนี้แต่เพียงเท่านี้ครับ หากเห็นประโยชน์ช่วยกรุณาได้กระจายต่อไปด้วยนะครับ เพราะคนไทยนะไม่รู้จักพุทธศาสนาจริงๆแล้วการเรียนก็ยากมาก คนทั่วๆไปไม่มีบุญบารมีไม่มีวันที่จะใฝ่ใจศึกษาได้เลยแม้จะไปบวชเป็นพระก็ตาม ถ้าท่าน สนใจเรื่องนี้แหล่งค้นคว้ามีมากมายครับใน YouTube ตำรับตำราต่างๆถึงจะอ่านไม่รู้เรื่อง ก็ยังไม่เป็นไรเพราะมีหลายสำนักที่สอนกันที่มีมาตรฐานนะครับอย่าหลงไปสำนักบ้าๆบอๆสำนักที่มีมาตรฐานเช่นที่มูลนิธิ แนบมหานีรานนท์ไปที่วัดระฆังก็มีท่านก็สอน วัดมหาธาตุ พุทธสมาคมแห่งประเทศไทยวัดพุทธบูชา ท่านขี่เข้าไปใน Google มีมากมายทีเดียวครับ ถ้าท่านมีวาสนาท่านจะพบ ถ้าท่านไม่มีวาสนาท่านก็มัวเมาต่อไปแล้วก็หลงไปซื้อสวรรค์ที่ธรรมกายก็แล้วกันสวัสดีครับ